สวัสดีครับ วันนี้ก็ จะมาทำ Ingrid ปลุกนะครับ มา มาดูฮีโร่กันดีกว่า นี่ Ingrid ปลุก พร้อมแล้ว หกสิบชิ้นที่เราเตรียมไว้ เราพร้อมละ เอาละ สร้างเลย ติดตั้ง ฮะ เล่นนี่เลย ไอซ์แลนด์ ไอซ์แลนด์ครูเซด ให้ครบห้าเรา มา อันนี้ อันนี้ อันนี้มาเสริมหน่อยนะ อันนี้ อันนี้มาเสริมนิดนึง ฮาสลีย์ เราจะสู้แบบ ไม่พูดอะไรนะ ให้ผู้ชมดูชมไปเลยฮะ ไปเลย ลูกนี้ ทำไมมันดูน่าจัง โอเคไปกันต่อ อ๋อขอย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า อันนี้คือเป็นตัวเสริมเนาะ ไอ้คำว่าข้างล่างเนาะ ที่มีคำว่า คือเซฮีโร่ก็ นี่เลย ไปขอจากผู้เล่นคนอื่นเนาะ ชื่อตามนี้เนาะ ผมผู้เล่นผู้อื่น ยืมได้ฮะ แต่ยืมได้แค่รอบเดียวนะ อีอี โอเค มาต่อกันเลยจ้า ต้องมีข้อแม้ ต้องอยู่ในกิลด์นี้ด้วยนะ แต่จำไม่ได้ว่าต้องอยู่กี่วันถึงมันจะคุ้ม ต้องอยู่ใน ต้องอยู่ในกิลด์นี้หลายวันอยู่ สู้ให้ถึงคู่ที่ห้าเลย น่าจะไม่นาน เรื่องมันง่ายขนาดนั้น มา อันสุดท้ายแล้ว มา โอ้โห สบายเขาครับ นี่ไง นี่เกินบ้าน แต่ไม่ได้มาพูดถึงไอ้นี่นะ มาถึงอีกปลุก คลิปวันนี้ โอเค ไปเสร็จแล้ว เปิดตัวได้เลย ปั๊บ อ่า ได้มาแล้ว นี่ทุกคน นี่เนาะ ตัวบุที่ firsthand ต้องการมาแล้ว ใช้ไปเลย เหมือนที่เราเคยบอกกันนะ ทำกิจปูเซก เหมือนคลิปที่แล้ว โกกาน่าต่อเลยฮะ ตัวต่อไปที่จะทำคือโกกาน่า ซึ่งไม่ใช่ใครที่ไหนเลย เอาละ คลิปนี้อาจจะสั้นหน่อย เพราะว่าไม่มีเวลาทำเยอะ เกี่ยวกับช่วยเคยคลิป Pandarusปลุก เราก็ต้องทดสอบกัน โอ้นาเป็นพิเศษ เราจะมาทดลองกันใน เอ่อ เอ่อ นี่นาตลอด ฝันร้ายแล้วกัน เอ่อ ดาวสักดาวหนึ่ง แบบนี้ มา ทดลอง ร่างปลุก กันดู รู้สึกว่าเขาจะแข็งแกร่ง หรือเปล่า ตัว support ที่กันได้ ของเขาไป อืม ก็เสนอมันเจอมาแล้ว โอ้ลงมาข้างหลังเลยทับไหน นี่คือสาเรียน หนึ่งเดียว ไม่เกิดแพ้ของอินทิแฟตฮะ สกิลล้วนๆ อืม และ และไปพิเศษใส่ไกล โอ้กระเด็นกระเด็นกระเด็น กระเด็นเก่งกระเด็นเก่ง อืม จะว่าไปก็บัฟกันได้ดีอยู่ ถ้าว่าด้วยเรื่องอีกปลุก ศักยภาพปลุก ส่วนใหญ่อีกเนี่ยน่าจะเน้นศักยภาพป้องกันมากกว่าเลย จะเป็นสายโจมตีซะอีก ถึงเฟิร์สแฮนคิดว่าน่าจะผิดหวังนะ แต่ก็คุ้มอะ ที่เฟิร์สแฮนเสียไปก็ทำให้คุ้มค่าแล้ว เดี๋ยวคลิปหน้าก็อาจจะมีโกกาน่า แต่น่าจะนานสุดๆเลยอะ อ้ออีกอย่างเคนดี้ ไม่แน่มีเคนนี่แน่นอนนะ เคนนี่ปลุก เธอคนนี้เลย ต่อไปเธอก็ไม่แน่นะ ต้องเป็นเธอ อีกกีปูเสร็จแล้วฮะ เออ อันนี้ปักนะครับทุกคนอย่า เดี๋ยวเข้าใจว่ามันคือธานอสนะ ธานอสเป็นสายเวทฮะ นี่ธานอสตัวจริงนี้ฮะ ที่ผู้ชมเห็นนะ คือบักนะฮะ นี่กิปู น่าจะเป็นประมาณนี้ นี่เลย สแต็กก็ตามนี้เนาะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะ คลิปหน้าหน้าก็จะมีเคนนี่กับโกกาน่าเนาะ โกกาน่านี่ เตรียมแผนการนี้ไว้เสมอคลิปที่แล้ว แล้วจบกันตรงนี้เลยแล้วกันนะ แล้วขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะ First Hand Time List ขอลาก่อน ขอลาคำว่าสวัสดีครับ